องค์นี้นะครับก็เป็นพระนะครับจาก FC ชาวบ้านเราเนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์นะครับ JD นะครับจากผิวสังขยาด้วยนะครับนี่ดูตรงนี้อาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับ พระเนื้อขาว เห็นไหมครับล้มมาแล้วครับ ครับสวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้นะครับอยู่ที่ SD แสกน นะครับซึ่งเป็น lab นะครับที่เปิดให้ทุกท่านนะครับเข้ามาใช้นะครับตามกระบวนการนะครับมาตรฐาน ISO นะครับในด้านของการตรวจรับรองพระสมเด็จนะครับต้องบอกว่า หลายคนนะครับถามเข้ามาว่า อาวุธคู่มือนะครับของคนที่จะศึกษาพระเนี่ยนะครับควรจะมีอะไร lab เนี่ยต้องบอกได้เลยครับว่าแบกไปคงไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น X-ray fluorescence นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องกำลังสูง หรือเครื่องที่ใช้ตรวจนะครับ density นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นองค์ประกอบนะครับที่เราใช้พิจารณานะครับพระสมเด็จที่ ได้มาตรฐานนะครับ PSDA ที่ทำขึ้นมานะครับแต่หลายคนถามว่าแล้วกล้อง 10x ล่ะนะครับกล้อง 10x ล่ะนะครับสามารถที่จะ พิสูจน์พระแท้ไม่แท้ได้ไหมนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่า ท่านที่ศึกษาและมีประสบการณ์นะครับ ท่านจะสามารถดูใช้ความชำนาญดูได้แท้ตามที่ท่านมีความรู้ คนที่ศึกษาเชี่ยวชาญครับถ้าสมมุติว่าเขาเห็นตัวอย่างแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้ว ศึกษามาแล้วว่าแบบนี้เรียกว่าแท้แล้วส่องด้วยกล้อง 10x ไปเรื่อยๆเนี่ยเชื่อว่าย่อมหาพระในลักษณะเดียวกันได้ ผมก็ไม่ปฏิเสธนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อมันสู่การทำมาตรฐานเนี่ยมันไม่ได้เราจะรู้ได้คนเดียว การที่เราจะให้ นะครับสากลเขายอมรับต่างชาติเลยนะครับไม่ได้พูดถึงคนในประเทศไทยนะครับเขายอมรับเนี่ย นั่นหมายความว่าจะต้องมีกระบวนการนะครับและก็ต้องมีผู้มาสอบกระบวนการนั้นก็คือ ISO มาดูว่ากระบวนการที่ทำเนี่ยนะครับมันใช้อุปกรณ์ใช้เครื่องมือได้ถูกต้องไหมนะครับ เหมาะสมไหมเนี่ยเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เนี่ยตรวจแบบนี้ถูกไหมควรจะตรวจแบบนี้ไหม และมีกระบวนการอย่างไรนะครับก่อนจะตรวจต้อง calibrate ต้องสอบเทียบอะไร แล้วมีการเก็บข้อมูลมีเกณฑ์ที่ชัดเจนไหมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมแนะนำนะครับใครที่ทำมาตรฐาน ที่ดีอยู่แล้วนะครับ เดินก้าวเข้ามาสู่กระบวนการ ISO เลยครับ มันก็จะมีคนที่เขาเชื่อว่า เป็นผู้ประเมินนะครับในทุกอย่างที่เป็นมาตรฐานเนี่ยเขาจะประเมินให้ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหมาะกับการได้รับมาตรฐานไหม นั่นคือการแปลงจากความรู้ไปสู่มาตรฐานเมื่อเป็นมาตรฐานนะครับเป็นที่ยอมรับ มันไม่ได้หมายความว่าเราไปบังคับให้ทุกคนมายอมรับเรานะครับเราต้องเหมือนเราต้องไปสอบกับกระบวนการที่เขาเป็นมาตรฐานให้ผ่านก่อน จากนั้นนะครับเมื่อผ่านแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถทวนสอบกลับมาได้ตรวจเช็คกลับมาได้ เหมือนกันครับ ผมเชื่อในความสามารถในหลายๆท่านนะครับที่สามารถดูกล้อง 10x แล้วบอกได้ อย่างเงี้ยครับดูแล้วก็รู้เลย นี่เป็นพระชาวบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน หลายคลิปที่ผมออกแล้วไม่ได้มีคนมานั่งด้วยเนี่ยบางท่านไม่สะดวก ที่จะแสดงตัวตนนะครับ ผมแจ้งไว้ตรงนี้นะครับก็มีหลายคลิปที่เป็นพระจากทางบ้านนี่แหละครับแล้วเขาเข้ามาตรวจสอบเข้ามาดูผมเชื่อว่าการส่องกล้องนะครับ 10x เนี่ยสามารถที่จะ ดูรู้นะครับแต่เราจะรู้จำกัดในสิ่งที่เราเรียนรู้ใหม่ทีแล้วเราชำนาญ หลายคลิปมีคนบอกว่าอาจารย์ทำไมไม่เลือกพระสมเด็จแบบแท้ตาเปล่ามาบ้างล่ะ ก็ถ้าเกิดแท้ตาเปล่าแล้วทุกคนดูรู้เรื่องเนี่ยมันก็ใครดูก็รู้ แต่สิ่งที่เราคัดมาเนี่ยหนึ่งเราคัดพระที่ นะครับมีคุณสมบัติครบแต่บางทีเนี่ย ด้วยกล้อง 10x อาจจะยังบอกไม่ได้ หรืออาจจะมีความลังเลสงสัยจึงต้องเอาพระตัวอย่างเหล่านั้นเข้ามาสู่กระบวนการครับอันนี้คือหลักการ พระที่แท้ตาเปล่าหรือแท้ 10x เนี่ยผมบอกก็เลยว่า หลายท่านมีประสบการณ์สามารถประเมินและดูได้เลยแต่ว่ามันจะเป็นแท้ในแต่ละท่านศึกษานะครับ นั้นการสร้างมาตรฐานหมายความว่าต้องมามาตรฐานรวมแล้วล่ะคราวนี้ พอมาพูดถึงอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ กล้องตัวที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เป็นกล้องนะครับที่ ขนาด 10x นะครับแล้วก็มีความเป็นมาตรฐานนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันมีวิธีการดูด้วยว่ากล้อง 10x นั้นเนี่ยจะดูยังไงทดสอบยังไงว่ากล้องนั้นดีจริงนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เป็นมาตรฐาน Equipment หรืออุปกรณ์ของ PSDA นะที่ทำออกมานะครับ สำหรับหลายท่านที่เคยผมใช้กล้องนะครับทั่วไปนั่นคือท่านสามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่สูง แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับเวลาเราดูที่เราต้องพกอาวุธติดมือจริงเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับกล้องที่ ไม่หลอกตา มีการตัดแสงนะครับและนี่ก็เป็นเลนส์จากเยอรมันด้วยนะครับแล้วก็นะครับมีไฟนะครับที่ นะครับมี นะครับอุปกรณ์ที่ป้องกันนะครับ แสงที่มันจะแยงตาเกินไปด้วยนะครับแล้วก็มีเลนส์ตัดแสงด้วยอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กับอีกอันนึงนะครับอาวุธที่จะเป็นคู่มือเลยนะครับที่มาตรฐานทำมาที่ท่าน สามารถพกติดตัวได้นะครับก็คือตัวของแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแรงสูงต้องบอกว่าเราน่าจะเป็นที่แรกนะครับ ที่ทำการวัดและนำแม่เหล็กเนี่ยเข้าสู่มาตรฐาน ISO นะครับ แล้วก็ทำการศึกษามาจนได้ค่าต่างๆนะครับพบว่า แม่เหล็กนะครับจะต้องมีนะครับ ที่เราทำมาตรฐานเนี่ยคือบังคับเลยนะครับว่าแรงดูดเนี่ยนะครับจะต้องไม่น้อยกว่า 4,500 เกา ตัวนี้พกติดตัวนะครับแล้วก็เช็ค เมื่อท่านมี2อย่างนะครับก็คือกล้อง 10x แล้วก็แม่เหล็กนะครับ 4,500 เกาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเวลาเราคัดพามแล้วเนี่ยนะครับ ท่านสามารถมาเช่าชั่วโมงใช้แลบเนี่ย 3,000 บาทท่านคัดมาเลย10 องค์ 20 องค์100 องค์คัดด้วยความรู้และอุปกรณ์ง่ายๆเนี่ยเบื้องต้นครับ2อย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยค่อยๆมาตรวจดูนะครับก็จะเป็นการ ยืนยันได้ว่าสิ่งที่ท่านทำมานะครับ มาผ่านกระบวนการอื่นใน lab เนี่ยผ่านหมดเมื่อทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับ ทักษะที่เราเกิดขึ้นเวลาเราเอาพระที่เราคัดด้วยกล้อง 10x นะครับด้วย แม่เหล็กนะครับ 4,500 เกาเนี่ย ผ่านหูผ่านตามาเรื่อยๆนะครับผ่านมาเรื่อยๆผ่านการสัมผัสผ่านการใช้ประสาทสัมผัสต่างๆแล้วพอมาผ่านอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานปุ๊บ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าทักษะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นที่ทำไมต้องให้มาใช้แลบนะครับ เมื่อได้ทักษะปุ๊บต่อไปท่านไปเจอข้างนอกเนี่ย ท่านเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย ทักษะที่เกิดขึ้นนะครับมันอาจจะประเมินได้แล้วว่าอันนี้องค์เนี้ย ถ้ามาตรวจมาตรฐาน PSDA แล้วเนี่ยใช้อุปกรณ์ใน lab เนี่ยน่าจะได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า กล้องนะครับที่ มีมาตรฐานเนี่ย 10x ที่ว่านะครับ มีวิธีการดูวิธีการทดสอบอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครสนใจอย่างไรนะท่านก็ติดต่อ SD Scan เองนะครับตามเบอร์ที่เห็นนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบนะครับ ตัวของ กล้องนะ แว่นขยายนะครับ อันนี้ ทั่วไป เวลาวางปุ๊บ เส้นจะโค้งนี่มิติจะผิดเพี้ยนนะครับ เวลาดูเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ ให้ดูกันเต็มๆนะครับว่า ลักษณะเส้นที่เห็นนะครับ จะโค้งนะครับ ขยายแล้วก็โค้งไปด้วย หลอกตานะครับ ในขณะที่ตรงนี้ ขอโทษนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เรา มีโลโก้ PSDA นะครับลองดู เห็นไหมครับ เส้นยังคงตรงอยู่นะครับ ไม่ได้เอียงตามการเว้าของเลนส์นะครับ เป็นปกตินะครับ เทียบกันจากนั้นในนี้เราสามารถเปิดไฟได้ด้วยนะครับ แล้วไฟเนี่ยอันนี้เราจะเป็นลักษณะที่ มีการเขาเรียกว่าเหมือนมันกรองแล้วนะครับ ไม่ให้มันแสบตานะครับ เวลาเราดูปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าดูพระเนี่ยจะสบายตามากหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือเส้นเนี่ยไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ตรงเป็นตรงนะครับ นะครับ ขยายอยู่ตรงอยู่นะครับ แล้วเราก็สามารถส่องได้ชัดเจนมีแสงไฟในตัวนะครับ ที่สำคัญคือเลนส์นี่มีการป้องกันแสงสะท้อน นะครับ มีการเคลือบ multi-coat นะครับ ก็คือโอเคสู่นะครับการเป็น มืออาชีพโดยใช้กล้อง 10x นี่แหละนะครับ ก็ดูได้ อันนี้ก็เป็นกล้องที่เรานะครับ รับรองนะก็มีโลโก้นะครับ ในส่วนของ นะครับ PSDA ในตัวของ อุปกรณ์นะครับ Equipment นะครับนี่อยู่ที่ตัวกล้องนี้นะครับ อันนี้ทั่วไปนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ที่ SD Scan นะครับ
องค์นี้นะครับก็เป็นพระนะครับจาก FC ชาวบ้านเราเนี่ยนะครับเนื้อเนี่ยนะครับผิวเนี่ยลักษณะมีความหนึกนะครับ แล้วก็ผ่านการใช้ครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับลักษณะของพิมพ์เจดีเป็นยังไงครับก็คือจะองค์นะครับจะเล็กนะครับ กว่าพระพิมพ์ปกตินะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพิมพ์เจดีเนี่ยนะครับจะไม่มีชายจีวรนะครับและฐานนะครับฐานเขียงนะครับทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นมุมเฉียงทะแยงขึ้นครับเข้าทรงเจดีนะครับซึ่ง ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเนี่ยลักษณะพระนะครับเนื้อขาว นะครับขาวงาช้างเนี่ยนะครับเหลืองนิดหน่อยนะครับและผิวเนี่ยมีความหนึกนะครับลักษณะผิวสังขยานะครับ องค์พระเนี่ยอกจะผายมากนะครับแล้วก็เอวคอดนิดนึงตรงกลางมีสังคตินะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของ พระนะครับพิมพ์เจดีย์นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้สวยมากนะครับเป็นลักษณะพระเนี่ยที่แบบแตกลายสังคโลกนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์เจดีย์ครับไม่มีชายจีวรนะครับและเนี่ย ลายสังคโลกทั้งองค์นะครับเราดูกล้อง 10x นะครับเราก็โอเคแล้วนะครับสามารถพิจารณาได้นะครับแล้วก็ ลักษณะซุ้มนะครับนี่ซุ้ม มีลักษณะซุ้มม้วนนะครับก็คือเป็นลักษณะการหดนะครับจริงๆก็คือการหดนั่นแหละครับ แล้วก็ทำให้ลักษณะคล้ายๆการม้วนลงไปนะครับ ผิวก็สวยงามนะครับ ลักษณะผ้านะครับซุ้มก็ค่อนข้างสมดุลนะครับก็เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ซึ่งในหนังสือสมเด็จพระอาจารย์โตเองก็บอกว่าลักษณะพิมพ์นี้เนี่ยเป็น ลักษณะของพิมพ์ที่เป็นลักษณะของพระประธานในวัดระฆังนะครับ เมื่อเราดูกล้องปกติเราดูเห็นผิวแล้วเราก็มาดูเนี่ยครับแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ทดสอบนะครับ คนเก็บนี่เก็บมานานแล้วนะครับ ด้านนี้ไม่เจอนะครับเราก็ ค่อยๆดูไปครับแต่ละด้านนะครับ 4,500 เกานะครับในการทดสอบนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับเห็นไหมครับเราก็พบนะครับ อันนี้อีกองค์หนึ่งครับองค์นี้นะครับองค์นี้ เนื้อนี่สวยนะครับมีความหนึกด้วยนะครับแล้วก็เนื้อขาวด้วยนะครับ จริงๆถ้าดูกล้องที่เป็น 10x เนี่ยเราจะพูดง่ายซึ้งมีความซึ้งนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยมีลักษณะผิวสังขยาด้วยนะครับนี้ดูตรงนี้อาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับ ผ้าเนื้อขาว นี่เห็นไหมครับล้มมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือเบื้องต้นนะครับที่เราสามารถ ที่จะตรวจสอบดูได้นะครับเดี๋ยวเราดูอย่างอื่นบ้างครับ นะครับเมื่อกี้คุยกันแล้วนะครับพิมพ์ JD นะครับนี่ครับจะเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับให้ดูเปรียบเทียบ นี่ลักษณะนะครับ เราคัดมาแล้วนะครับเนี่ยเมื่อกี้เราดูด้วยกล้องดูด้วยแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ดูเนื้อเนี่ยคิดว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ดูแล้วเนี่ยนะครับเนื้อเนี่ยหลายๆอย่างนะครับคิดว่าได้นะครับ เห็นไหมครับองค์นี้ก็สวยงามนะครับ มีลักษณะของการแตกลายสังคโลกด้วยนะครับแล้วปูนเปลือกหอยนะครับลักษณะเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับผิวเนี่ยมีความหนึกเลยนะครับ นี่ก่อนทดสอบนะครับพิมพ์ JD นะครับไม่มีชายจีวรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองดูนี่คุณสุภชัยทดสอบนะครับ ตัวของเครื่องที่วัดความถ่วงจำเพาะครับดูเลยว่าค่าอยู่ในเกณฑ์ไหมนะครับ เราประเมินด้วยกล้อง 10x มาแล้วนะครับ ผมดูแล้วก็โดยรวมโอเคเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ พระนะครับแม่เหล็กก็ได้นะครับด้านอ่อนนะครับ อย่างนี้เราก็ต้องทดสอบนะครับ ทุกอย่างนะครับ สามารถพิสูจน์ได้นะครับจริงๆตอนดูด้วยกล้อง 10x เนี่ยเราก็เห็นมวลสารแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ ดูค่านะครับ ว่าจะได้ค่าเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เราอยากให้ทุกคนเน้นกระบวนการนะครับเนี่ย 1.79 นะครับคือคะแนน 10 เต็มนะครับ เน้นกระบวนการเป็นหลักนะครับแล้วก็เปิดให้ทุกคนเรียนรู้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า มีห้องแลบนะครับเรา เก็บเลยนะครับไม่ใช่ทุกคนรู้อะไรเลยจากนั้นเนี่ยส่งพระมาแล้วก็ งุบงิบงุบงิบมาบอกมีค่านู้นค่านี้นะครับไม่ใช่นะครับ ท่านสามารถมาเรียนรู้นะครับโดยองค์นึงนะครับอันนี้คือ เผยแพร่เห็นไหมครับ จริงๆเนี่ยทั้งหมดที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ที่ได้มาชาวบ้านมาดูเนี่ยผมก็คัดมาก่อนนะครับเราก็ดูกล้อง 10x มาก่อนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเมื่อเป็นสู่การเป็นมาตรฐานนะครับก็ต้องทำยืนยันนะครับ ให้ดูจะได้รู้กันหมดนะครับว่าตกลงเนี่ย จริงไหมมีอะไรยืนยันไหมจากสิ่งที่เราส่องจากสิ่งที่เราตรวจนะครับ เนี่ย เราดูกล้อง 10x ไปแล้วแล้วก็มาดูกระบวนการต่างๆครับแล้วก็วัดค่าต่างๆที่ได้ทำเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็เดี๋ยวก็ดูกล้องกำลังสูงครับว่าเจอมวลสารอะไรบ้างแล้วก็ดูเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ 1.73 นะครับนี่ก็อยู่คะแนน 10 เต็มเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ อยู่ในเกณฑ์ครับแต่ว่าตอนคัดนะครับก็คัดมาจาก กล้อง 10x นี่แหละครับก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้จะประสบการณ์ในการเรียนรู้ครับ นี่นะครับพอเราดูนะครับชัดเจน เนื้อนะครับเนี่ยเป็นลักษณะผิวเนี่ยเป็นสังขยาเห็นไหมครับเนี่ย แล้วมีอะไรบ้างครับพระกำแพงซุ้มกอนะครับเจอเยอะเลย เพราะเนี่ยตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเราเห็นตั้งแต่ดูด้วยกล้อง 10x แล้วล่ะครับ แต่การใช้กล้องกำลังสูงเนี่ยหมายความว่าผมไม่ได้ดูคนเดียวนะครับทุกคนดูได้ด้วยตรงนี้เป็นแร่เหล็กนะครับ แล้วพระเนี่ยผิวเนี่ยโอ้โหมีความหนึกนะครับ เรียกว่าสวยเลยครับองค์นี้นะครับ เนี่ยพระ นะครับชาวบ้านเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ แร่เหล็กนะครับลักษณะเหล็กเงินยวงนะครับ ผิวเนี่ยมีความหนึกเนี่ยเราจะเห็นเป็นลักษณะของผิวสังขยานะครับไม่เรียบนะครับ มีความหนึกเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมซูมออกนิดนึงนะครับ ดูไปพร้อมกันซึ่งจริงๆเนี่ยเราดูมาตั้งแต่กล้อง 10x แล้วล่ะนะครับ ลักษณะสำคัญนะครับของพิมพ์เจดีย์ 1ไม่มีชายจีวรนะครับ2นะครับพระเนี่ย ลักษณะที่มีสังคติลงตรงกลางนะครับสังคตินะครับแล้วก็ อกจะอกผายเยอะๆนะครับวาวนิดนึงนี่เป็นทรงหนึ่งนะครับ เราจะพบอะไรครับ พระกำแพงซุ้มกอเยอะเลยนะครับแล้วก็ มีกลุ่มนะครับและเหล็กไหลไฟดำเนี่ยมีนะครับ เยอะนะครับ ผิวนะครับจะเห็นได้ว่าองค์นี้เนี่ยเป็นลักษณะ เห็นไหมครับมี แตกลายสังคโลกข้างหลังเล็กน้อยนะครับแล้วก็ผิวเนี่ยเป็นลักษณะผิวแบบสังขยาเลยนะครับ ยิ่งฐานเนี่ยยิ่งชัดเลยเห็นไหมครับ หนึกหนึกเป็น ปุ่มๆนะครับทั้งหมดนะครับตรงนี้เนี่ยคือธรรมชาติ ที่เราเจอในกล้อง 10x แล้วนะครับนี่มาดูด้วยกันนะครับพระกำแพงซุ้มกอเจอเยอะมากนะครับ กลุ่มนี้นะเป็นลักษณะหนึกแกล่งนะครับพระเนี่ยขาวงาช้างเห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะความหนึกที่เกิดขึ้นนะครับแล้วผิวเนี่ยมีลักษณะน้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบดูเนี่ยเราดูลักษณะผิวนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแร่ นะครับ เพราะว่าที่เคยให้ดูครับเป็นลักษณะสนิมแร่มีสีที่จะเจอเนี่ยจะมีน้ำตาลเข้มกับดำนะครับจะอยู่ด้วยกันเป็นก้อนนะครับเนี่ย ตรงนี้ลักษณะเป็นก้อนแร่นะครับ ส่วนนี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอไม่เหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ ผิวธรรมชาติมากซุ้มเนี่ยนะครับ ตรงผิวสังขยาเนี่ยมีไปยันซุ้มเลยนะครับให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะผิวสังขยานะครับ ไปจนหน้าองค์พระด้วยถือว่าสวยงามนะครับด้านหลังนะครับ ก็เป็นลักษณะสังขยาเหมือนกันครับเนี่ย เห็นร่องรอยอยู่นะครับเนี่ยพระมีลักษณะความหนึก ตรงนี้นะครับนี่คือพระที่ผ่านการใช้นะครับ องค์นี้ถ้าจะไม่เจอจริงๆก็พวกหินดินเขียวเดี๋ยวต้องหาดูนะครับ กับผงตะไบทองนี่นะไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองดู นะครับ ส่วนแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแรงสูงเราก็ผ่านแล้ว หลายคนบอกบางทีเอ๊ะทำไมแม่เหล็กไม่มันต้องดูว่าแม่เหล็กอะไรนะครับต้องดูว่าแม่เหล็กอะไรนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะใช่ไหมนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มผงวิเศษอยู่ด้วยนะครับ นะครับก็จะมีอยู่องค์ประกอบ ที่ต้องดูนะครับต้องหา เดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะครับดูอีกองค์หนึ่ง องค์นี้นะครับแตกลายสังคโลกเต็มองค์เลยครับนี่ นะครับลายเหล่านี้เนี่ยแล้วมีลักษณะความหนึกด้วยมีรอยแยกด้วยนะครับรวมหมดแล้วก็ตรงใบหน้าองค์พระนะครับเนี่ยเป็นแร่เหล็กนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เราก็ทดสอบแม่เหล็กแรงสูงมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับว่าได้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับแล้วผิวเนี่ยใบหน้าองค์พระนะมีลักษณะผงเกสรอยู่นะครับมีลายสังคติชัดเจนนะครับ แล้วก็ พิมพ์เจดีย์นะครับไม่มีชายจีวรนะครับ ตรงนี้นะครับไม่มีชายจีวรนะครับ แล้วข้อแขนนะครับมีพระกำแพงซุ้มกออยู่นะครับ ลักษณะพระเนี่ยจะองค์เล็กนะครับจะองค์เล็กนะครับ แล้วก็แตกลายสังคโลกทั้งองค์เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นธรรมชาติและลายมันจะไม่เท่ากันนะ มีลักษณะการหดนี้เป็นกลุ่มแร่เหล็กดำนะครับมีอยู่นะครับ กลุ่มนี้เหล็กไหลไพดำเหล่านี้นะครับ ผิวออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ซุ้มเนี่ยมีลักษณะหดม้วนนะครับจริงๆคือไม่ได้ม้วนแต่ว่าหดนะครับ นั้นเวลาเราดูก็จะรู้สึกเหมือนกับซุ้มม้วนนะครับ แล้วก็ขาวๆที่เห็นก็จะมี เนี่ยพระกำแพงซุ้มไม่ใช่ผงวิเศษทั้ง5นะครับอยู่กลุ่มนี้นะครับปะปนนะครับ พระกำแพงมีนะครับ กำแพงซุ้มกอนะครับ กลุ่มหินเทานะครับ องค์ประกอบ ดูทั้งองค์นะครับอันนี้ถือว่าผิวนะครับมีกลุ่มที่เป็นน้ำอ้อยเคี่ยวและผงเกสรนะครับ และพระเนี่ยมีลักษณะธรรมชาตินะครับผมซูม ลึก จริงๆเนี่ยองค์นี้นะครับประสูมากๆเนี่ยก็จะจริงๆพบในส่วนที่เป็นลักษณะผลึกเหมือนกันนะครับเนี่ย เราก็จะเจออยู่นะครับมีนะครับ ให้เห็นอยู่นะครับเนี่ยเป็นลักษณะ ที่เจอนะครับ แต่อย่างที่บอกแล้วพระเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าผิวลักษณะไหนนั่นเป็นผิวแบบอย่างเงี้ยเหมือนน้ำอ้อยเคลือบผงเกสรนะครับก็จะมีอยู่แต่อาจจะไม่เยอะตอนนี้เจอพบผงตะไบทองนะครับเป็นเม็ดทองเลยนะครับ แต่ว่า เนี่ย เห็นไหมครับตรงนี้ไม่รู้ดูชัดหรือเปล่านี่นะครับ สุดละ บริเวณนี้นะครับ ฉะนั้นการที่เราใช้เครื่องมือหลายๆอย่างเยอะนะครับที่ถอดออกมาเป็นองค์ความรู้เป็นมาตรฐานเนี่ย มันช่วยทำให้การพิจารณาเนี่ยง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวองค์ประกอบตรงนั้นได้ตรงนี้ได้แล้วง่ายต่อการศึกษาเรียนรู้นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มของวิเศษนะครับ บางกลุ่มก็จะมีลักษณะขาวขุ่นนะครับ ด้านหลังบ้างด้านหลัง นี่นะครับ ผงตะไบทองเนี่ยเจอไม่เยอะจุดนะครับ ดำๆถ้าไม่สะท้อนแสงก็เป็นผงถ่านนะครับ เนี่ยเราก็ดูเนื้อไปนะครับ เนื้อ ข้างหลังนะครับ ถ้าซูมเยอะๆเนี่ยก็จะเหมือนพื้นหินอ่อนนะครับเนื้อจะไม่แตกนะครับ เนื้อจะไม่แตกพูดนะครับ เนี่ยมันลักษณะพื้นหินอ่อนนะครับ นี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งเวลาเราดูเยอะๆนะครับดูแต่เยอะนะครับ ถ้าใหม่ๆเนี่ยหลายองค์ก็จะเนื้อแตกเนี่ยเราจะเห็นลักษณะความหนึกนะครับ เหมือนผิวขนมเข่งนะครับนี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับเหมือนเนื้อขนมเข่ง นี่เราเจอเนี่ยพระกำแพงซุ้มกอนี่ซูมเยอะนะครับ ก็เลยเห็นชัดดูใหญ่นะครับ ส่วนผงตะไบทองเนี่ยจะเจอป่าปลายแล้วเนี่ยนะครับชัดเจน นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนเลยนะครับนี่นะครับ จุดนี้ชัดนะครับแล้วก็ขยายใหญ่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับง่ายเยอะเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมอย่างอื่นบ้างนะครับ นี้ดู X-ray fluorescence นะครับอย่างที่บอกแหละ lab เนี่ยเรามีไว้ ให้ทุกท่านได้ตรวจสอบซึ่งกว่าจะได้วันนี้กว่าจะผ่าน ISO นะครับโอ้โหยาวนานนะครับ แล้วก็ต้องทำข้อมูลต้องทำอะไรอีกหลายๆอย่างใครที่ เคยผ่านทำมาตรฐาน ISO มาจะทราบดีครับว่า มันไม่ง่ายนะครับแล้วเรากระบวนการเราต้องทำมาแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวดูค่ากันนะครับว่า เราเจออะไรบ้างนะครับองค์พระนะครับ นะครับนี้เราก็จะเจอซิลิคอน 55% นะครับจะมีแคลเซียมคูณประมาณ36หลักๆเหล็กนะครับ 0.2% มีไม่เยอะนะครับอย่างที่บอก ในเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ก็ไม่เกิน2นะครับแล้วก็ ที่เราทำอย่างนี้ได้โดยสัดส่วนตรงนี้เพราะว่าเรามีการ ตั้งระบบสำหรับตรวจสอบเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับแต่ถ้าเราสแกนโดยทั่วไปนะครับโดยที่ไม่ตั้งไว้ เหล็กมันจะทุกอย่างค่ามันจะแกว่งหมดครับเพราะว่าอะไรครับ ธาตุเหล่านี้ยังมีอีกเยอะครับยิบยิบย่อยๆเล็กๆน้อยๆดูได้หมดอ่ะ ถ้าจะดูทั้งองค์พระนะครับท่านก็ดูกัน1ขีดก็1ค่าครับเนี่ยกี่ขีดเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการกรองนะครับ ข้อมูลเพื่อให้เหลือแต่สัดส่วนที่สำคัญ ตรงนี้จึงเป็นคีย์สำคัญนะครับที่ทำให้เราสามารถเขาเรียกว่าดูและจำแนกได้แยกแยะได้นะไม่ใช่ว่า เราสแกนมาปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าต้องมีอะไรเท่าไหร่ นะครับมันเหมือนเราไปตรวจเลือดนะครับ เขาก็ต้องทำไปแล้วว่าเขาจะแยกเอาอะไรมาตรวจดูว่า ถ้ามีค่าตรงนี้สูงก็คือเป็นเบาหวานนะครับถ้าตรงนี้น้อย ก็ เป็นโรคไตนะครับ นะครับเดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะครับตรงนี้เราก็ อย่างที่บอกครับว่าค่าที่จะได้มาครับมันต้องใช้ สถิติใช้เวลานะครับแล้วก็ตั้งมาเพื่อให้มันมีอำนาจในการจำแนกนะครับ นี่เราก็พบนะครับเนี่ยเห็นไหมซิลิคอน 56% นะครับแคลเซียม 37 เหล็กเนี่ย 0.18 เองนะครับน้อยมากนะครับแต่แม่เหล็กเนี่ยดูดได้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละเวลาท่านดูด้วยตาเปล่ามาแล้วนะครับก็เอามาตรวจสอบอีกทีนึงนะครับว่าค่าเหล็กเนี่ยเกินไหมนะครับ ถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้อย่างที่บอกครับยิ่งสบายใจเลยน้อยๆนะจะสบายใจมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราการ ตรวจแต่ละอุปกรณ์แต่ละเครื่องมือมันก็เป็นการทดลองเป็นการทวนสอบกันไปกันมานะครับ โดยที่ได้ องค์ประกอบหนึ่งพอมาตรวจอีกแบบหนึ่งมันก็ต้องได้เหมือนกัน เมื่อได้ครบทุกองค์ประกอบนะครับก็ถึงจะมั่นใจนะครับ ครับเห็นไหมครับว่า พระที่อยู่ในมือผมนะครับเป็นพระชาวบ้านนี่แหละและเอามาเยอะๆนะครับผมก็คัดด้วยกล้องอย่างนี้แหละครับเนี่ยดูโอเคผิวสวยงามนะครับมีธรรมชาติต่างๆนะครับแล้วก็ ดูแลชอบนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทดสอบนะครับด้วยแม่เหล็กแรงสูงนะครับ แล้วกล้องเราก็เป็นกล้องที่แบบไม่หลอกตาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราดูเบื้องต้นจากนั้นเนี่ยท่านคัดมานะครับแล้วก็มาใช้แลบมันก็จะทวนสอบยังไงครับ ถ้าตรวจตรงนี้ได้แม่เหล็กได้แต่ค่าเหล็ก ที่เราตั้งไว้เกินไหมถ้าเกินนะครับก็แน่นอนละต้องเป็นพระใหม่ นะครับตัวของค่า density นะครับจะมีการเก็บฐานข้อมูลของพระเก่าพระใหม่ไว้แยกกันไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นพระที่อยู่ในยุคเดียวกันเนี่ยก็จะมีเกณฑ์อย่างที่ท่านเห็นนะครับเราตั้งเกณฑ์ไว้ก่อนเลยนะครับไม่ใช่ว่าพอมาตรวจแล้วก็เนี่ยค่านี้ได้นะไม่ใช่นะครับเกณฑ์มีเกณฑ์ไว้อยู่แล้ว โดยเฉพาะใบอัตลักษณ์ทั้งหมดนะครับเกณฑ์จะถูกตั้งทั้งหมดแล้วอยู่ที่ว่าตรวจแล้วเนี่ยมันไปอยู่ในส่วนไหนของเกณฑ์เหมือนเราไปตรวจสุขภาพครับ ถ้ามีค่าขนาดนี้แปลว่าน้ำตาลเกิน กำลังจะเป็นเบาหวานนะถ้าลักษณะนี้นะไตกำลังมีปัญหานะตรงนี้เรียกว่าไขมันเกินอาการแบบนี้เรียกว่ากำลังจะมีภาวะไขมันเกาะตับอย่างเงี้ย เขามีเกณฑ์อยู่แล้วไม่ใช่ว่า ตรวจแล้วก็มานั่งนึกเอานะครับ ส่วน lab นะครับบอกได้เลยว่า อันนี้คือเปิดให้ทุกคนได้เรียนรู้เข้ามาใช้นะครับ ท่านอาจจะคัดด้วยวิธีที่ผมบอกเนี่ยดูกล้อง 10x ดูแม่เหล็กแรงสูงนะครับแล้วก็คัดพระมา 10-20 องค์นะครับ แล้วก็พอมาถึงที่ lab เนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยนะครับทาง SD Scan เราคิด 3,000 เนี่ยก็ไล่ใช้ไป นะครับบางคนเนี่ยมากัน 2-3 คนเหมากันมา ตกเฉลี่ยในชั่วโมงนั้นคนละ1,000 บาทแต่พระมาที30 องค์แบ่งกันใช้เครื่อง กลายเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยมาตรวจพระตกเหลือองค์ละ100เองนะครับมันก็มีอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ซึ่ง ที่สำคัญคือ lab เนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะของการปกปิดนะครับคือทำเพื่อให้ทุกคนได้มีความรู้ด้วยเมื่อใช้บ่อยเข้าก็จะเกิดทักษะเมื่อมีทักษะต่อไปก็พกกล้องนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็แม่เหล็กเนี่ยนะครับก็ไปนะครับส่วนกล้องตัวนี้นะครับ ที่บอกไปแล้วนะว่าเป็นเลนส์เยอรมันเลยนะครับแล้วก็ตัดแสงด้วยแล้วก็มีลักษณะที่ เรียกว่าให้ภาพนะครับที่ไม่หลอกตานะครับถ้าใครสนใจก็อย่างที่บอกครับก็ติดต่อ เอสดี สแกน พวกนี้ก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับในการใช้ในห้องแลบนะครับก็จะมีโลโก้ของ PSDA Equipment อยู่นะครับก็ติดตามชมติดตามติดต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราก็ได้ชมพระกันแล้วนะครับและเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเราจะพูดถึงมาตรฐานนะครับที่ได้ขยายขอบเขตออกไปนะครับแล้วเตรียมไปสู่สากลนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ